กทมดึงผู้เชี่ยวชาญล้อมวงถอดบทเรียนแผ่นดินไหวตุรกี นายวิษณุทรัพย์สมพลนะครับรองผู้ว่ากทมได้กล่าวในงานเสวนาวิชาการแผ่นดินไหวตุรกีกทมพร้อมแค่ไหน ว่ากทมนั้นนะครับได้เตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดแผ่นดินไหวแล้ว พร้อมชี้แจงว่าการออกแบบอาคารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นนะครับมีการรองรับแผ่นดินไหว และยังมีการทยอยติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดความสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวบนอาคารสูง และหากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นนะครับสถานีดับเพลิงกู้ภัย ก็ได้เตรียมพร้อมทั้งเครื่องมือและการซักซ้อมเหตุเป็นประจำทุกปีเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
นี้ก็วันนี้เป็นต้นต้นเหตุการจัดเสวนานะฮะเพื่อสร้างความเข้าใจว่าเราพร้อมอะไรบ้างการเรื่องการรับมือแผ่นดินไหวต้องมองมองสองประเด็นประเด็นแรกคือตัวอาคารก่อนวันนี้เราก็เชิญเรามีกฎหมายกฎกระทรวงควบคุมอาคาร ที่ออกแบบอาคารให้รับแผ่นดินไหวตั้งแต่หลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ยกฎพวกตึกสูงพวกอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีการออกแบบออกออกแบบเพื่อต้านแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะแต่จะมีอาคารกลุ่มหนึ่งที่ก่อนปี ห้าสิบ อันนี้ก็มาคุยกันว่าก่อนที่กฎกระทรวงออกแบบมานะครับว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้คือการเสวนาเอาผู้ทรงคุณวุฒิที่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องอาคารเนี่ยมาคุยกันว่าความเสี่ยงจะเป็นมากน้อยขนาดไหนนั่นคือนั่นคือตัวแรกตัวที่สองหลังจากถ้าเกิดเหตุเนี่ยเราจะรับมืออย่างไรเนี่ยเราก็มีทีมของสปภสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอยู่แล้วซึ่งวันนี้เราก็มีทีมยูซ่าที่คนเราส่งทีมไปช่วยที่ที่ตุรกีเนี่ยพวกเนี้ยวันนี้ก็มีไม้เครื่องมืออยู่นะทีมงานเราพร้อมอยู่แล้วนะเราซักซ้อมมาร่วมสองปีกว่าแล้วนะก็มีมีซ้อมอยู่ตลอดเวลาต่อให้เหตุการณ์ยังไม่เกิดนะแต่เราก็มีการเตรียมความพร้อมตลอดแต่วันนี้นอกจากวันนี้การเสวนาวันนี้ก็จะให้ คาดหวังว่าทุกคนให้ให้ให้ประชาชนรับทราบนะเอาผู้นักวิชาการเอาผู้ปฏิบัติมาคุยกันว่าเออ ถ้าเกิดเหตุเนี่ยเราจะรับมือกันยังไงหรือเราป้องกันก่อนก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยพวกอาคารทั้งหลายกลุ่มไหนที่มีความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเราจะทำอย่างไรและถ้าเกิดเหตุแล้ว จะมีคำแนะนำอะไรยังไงนะครับ จริงๆทางสภคงมีเตรียมเรามีเตรียมเรามีเรามีโปรโตคอลมีมาตรการอยู่แล้วว่าเกิดเหตุต้องทำอะไรยังไงยังไงเราเล่าได้ไหมอ้าวยูชา
ครับมี
เชิญพี่แนะนำ
ครับก็ของกทมเองก็จะมีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุทุกปีนะครับอย่างปีที่แล้วเราจัดที่เขตหนองแขมนะครับการเป็นซ้อมภัยพิบัติระดับสองนะครับซึ่งก็แบบระบบของไฟจะมีอยู่สี่ระดับนะครับของกทมก็ถึงระดับสองระดับสามก็ จะเป็นของกรมนะครับโดยรัฐมนตรีระดับสี่ก็เป็นท่านนายกหรือรัฐมนตรีได้มอบหมายคือเป็น step ของกทมมีการฝึกซ้อมตลอดเพราะว่าทุกภาคส่วนแล้วก็แม้กระทั่งในส่วนของภาคีเครือข่ายนะครับอย่างอาสาสมัครมูลนิธิพวกนี้เรามีการฝึกซ้อมร่วมกันตลอดเวลาครับครับ
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ครับแล้วเราก็เราต่อให้สถานการณ์ยังไม่เกิดเราก็เตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลา นะครับแล้วก็ทำให้ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ครับ